สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามช่องนมเน็บนนฟาร์มครับมื้อนี้กับพบพ้อกันคือเก่าครับพี่น้องกับ นมเน็บนนฟาร์ม มื้อนี้ผม สิมาม้างแบบอันคานให้เพิ่นครับพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานได้เทไปแล้ว มื้อนี้ก็สิมาม้างแบบพี่น้องพอม้างแล้วเดี๋ยวปะรถตัวนี้มันสิแข็งมันสิม้างยากแล้วพี่น้องติดตามเบิ่งเลยครับ แล้วแล้ว เรียบร้อยพี่น้องสวยสวย ส่วนพุ่นกับส่วนพี่เนาะอืม ส่วนนี้ก็ โอเคโอเค เดี๋ยวไปม้างแบบพุ่นครับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวม้างแบบตัวนี้ครับพี่น้องต้องเอาเก็บอันไม้ที่เราขัดไว้ขัดหัวขัดหัวไว้ลวดมัดแกะออกก่อนครับพี่น้องแล้วจังม้างแบบเนาะพี่น้องติดตามครับ เก็บลวดออกเรื่อยๆครับพี่น้องแกะออกลวดยังม้างดักออกจังดึงแบบ ออก เพราะเราเอาลวดขัดไว้อยู่ การให้มันดิ้นเนาะว่ามันดิ้นว่ามันดิ้น ก็ม้างลวดออกเบิดก่อนครับพี่น้อง ม้างนี้ไปเรื่อยๆครับ ม้างเบิดแล้วแกะแบบออกติดตามครับ แกะลวดออกจากไม้เรียบร้อยแล้วก็ม้างรากครับรากที่เราค้ำไว้บ่ให้มันตีงเนาะพี่น้อง ดึงออกเลยครับ ทดสอบลองเบิ่ง ตัวนั้นแน่นก็เอารากตอก ก็ดีครับไปเรื่อยๆเลยจนแล้วแล้วกันทั้งม้างรักม้างแบบเนาะพี่น้อง ต่อไปครับพี่น้องเอาไม้ออกจากแบบเรียบร้อยแล้วก็เอาเสียมครับที่ เสียม แปะๆเนาะพี่น้องงัด แบบจังบ่แตก เรียบร้อยครับพี่น้องบัดนี้แล้วก็เอาไม้ขึ้นครับจะเป็นแบบที่สวยงาม เพื่อครับว่าสิงามหรือบ่งามครับพี่น้องถ้าเอาดึงไม้ขึ้นเนาะตอนนี้ก็ติดลัก ติดลักคำยานลักหัวไว้อยู่ต้องโปรดลักสะก่อนพี่น้องติดตามครับ ตอนนี้ก็เอาไม้ค้ำออกแล้วด้วยครับพี่น้องบัดนี้ก็มาถอดแบบเนาะ เบิ่งครับมันสิงามบ่ ตอนนี้ก็มาออกมาแล้วพี่น้อง ก็สวยครับสวยอยู่ นี่นะครับ เนื้อปูนเต็ม อืมงามงาม ก็แบบแรกนะพอได้มั่งเบิ่งเบิดเนาะให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวถามมากครับพี่น้องติดตามเบิ่งครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ก็ออกไปละสามล็อกกับล็อกคนทางล็อกหนึ่ง ก็โอเคอยู่ครับแน่นดี แต่ก็บ่อยากเพียกมาได้ดอก <laughs> สั่งใหม่ครับเฮ็ดเทื่อแรก <laughs> เฮ็ดเองเลย เทคานครับสูง สามสิบฮอดบ่บุ บ่ฮอดสามสิบครับน่าจะประมาณเศร้ากว่า สวยสวย เนื้อปูนแน่นดีครับพี่น้องแน่นแน่น โป่งนิดนิด โอเคคือคือ มันขี้หินน่ะนะ ก็เพียงบ่เพียงปานใดครับพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดหากะเฮ็ดเนาะ <laughs> เทื่อแรก ทำเองแบบเองเฮ็ดคานเองหัวเองเบิดทุกอย่าง หมวดมัดเองลวดก็ได้แบบก็ยืมแบบเพิ่นมาก็มาเฮ็ดเข้าแบบเอง ก็โอเคครับพี่น้องเป๊ะดีงามดี ก็มีบางบอนเนาะที่มันบ่ได้ก็สาเบ้าเข้ามาขี้ได้ ตัวนี้ไม่ต้องได้เคาะออก โอเคครับพี่น้องแบบก็โอเคเนาะนั่นดี สูตรกะ นี่กะ สองล็อกต่อปูนสอบหนึ่งครับพี่น้องล็อกก็สองเมตรเนาะสองล็อกก็สี่เมตร สี่เมตรต่อปูนสอบหนึ่งเหลืออีกนิดหนึ่งประมาณสิบคู่ เหลือสิบคู่ครับ สองล็อกนี่ปูนสอบหนึ่ง ก็ได้ประมาณจักสองล็อกสองล็อกครึ่งนี่ครับประมาณนี้ สองล็อกครึ่งสองล็อกปลายๆนี่แหละพี่น้องต่อปูนสอบหนึ่งเนาะล็อกก็สองเมตร ก็โอเคครับน้องสวยแน่นหนาดีเนาะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมมาเมื่อนี้ก็ มามั่งแบบพี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวต่อไปก็ สีทางพุ่นครับพี่น้องบัดนี้อีกสี่ห้าล็อกอีกห้าล็อกห้าล็อกน้อย ก็ที่ข้ามเสาขึ้นวัดขึ้นว่ามันสิซ่องหาสำใดก็ข้ามเสาตอกเสาครับพี่น้องก็โอเคเนาะ ถ้าติดตามได้พี่น้องคลิปต่อไปครับ อี พี ต่อไปจากคลิปนี้ก็ มามาแบบพี่น้องเบิ่ง แต่ก็ต้องเอาปูนลงกับยัดยัดครับเอาเล็กสอดสอดดันดันลงไปให้มันแน่นแล้วก็เอา มันเพียงก็เอาเกียงเกียงไม้ครับรูปเทิงหนาเทิงเอาจังแน่นจังเต็มเนื้อปูนจังเต็มล็อกเนาะ ครับพี่น้องแล้วคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะถ้าติดตามเราส้มคลิปต่อไปนะพี่น้อง อย่าลืมเนาะกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเฮ็ดถ่ายทำวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ถึงเป็นความรู้บ่ความรู้ก็ บ่หลายก็น้อยพี่น้องเนาะไผบ่มักบ่สนใจบ่ชอบก็ กดออกไปได้ครับพี่น้องขอบคุณเนาะที่ติดตามเราส้มมาครับขอบคุณครับ